ค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้เราก็ได้สั่ง ผลิตภัณฑ์ของบริษัทบีทนะคะ ก็มาส่งแล้วนะคะ ก็เป็นยอด ห้าพัน กว่าบาทนะคะ บริษัทนี้ก็ชอบมีของแถมมาให้ด้วย เป็น อ่างนะคะ อ่างสองใบ เราก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ ไว้ แถมให้ลูกค้าช่วงปีใหม่นะคะ หรือจะเอาไปใช้เองก็ได้นะคะเพื่อนๆก็ดี ใช้เองก็ได้ เก็บไว้ให้ลูกค้าก็ได้นะคะ บริษัทนี้เขาชอบมีอะไรแถมมาทุกครั้งเลย ถ้าเรายอดเยอะหน่อยนะคะ แล้วเราได้คะแนนเราก็ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ เป็นกระทะนะคะ คงจะเป็นรอบหน้าละค่ะ พอดีคะแนนสะสมเราได้นะคะ แล้วเราก็จะเรียงของเข้าชั้นแล้วนะคะ ก็ดีค่ะ สั่งของกับบริษัทก็มีอะไรมาให้ก็ดีค่ะ ค่ะ เราก็มา เติมเต็มนะคะ ก็อีกสองสัปดาห์ก็จะรูดบัตรคนจนแล้วนะคะ บัตรคนจนก็ใช้ได้อีกสองเดือนนะคะ บัตรก็แค่สองร้อยสามร้อยเท่าเดิมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ แดดก็ร้อนเหมือนเดิม ค่ะ ยังจะต้องสั่งของอีกหลายอย่างอยู่นะคะ เพราะว่ากว่าจะรูดก็ ก็สั่งของอีกหลายอย่างอยู่นะคะ ยังไม่มานะคะ ยังไม่มาสั่งอีก ร้านส่งใกล้บ้านนะคะ ยังไม่มาเลยที่สั่งไว้ก็นัดส่งวันนี้ละค่ะ แต่ยังไม่มาเลย ค่ะ มาแต่ของบีท <coughs> ค่ะ วันนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังติดตาม ชมช่อง YouTube ช่องเล็กๆของเรานะคะ ก็ยินดีนำเสนอนะคะ คุยกันเองนะคะ แบบบ้านๆนะคะ แบบกันเอง กับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะ ก็ ดูดูราคานะคะ ของเรามือเก่าแล้วก็ยังบางทีก็ ก็ไม่ทันราคา <laughs> ก็ไม่ทันราคา เพราะว่างานงานเยอะ อันนี้ก็นมอะไรก็สั่งแล้วล่ะค่ะ ของยังไม่มา ช่วงนี้ใช้ทุนเยอะหน่อยเพราะของมันขึ้นเยอะ เคยซื้อ เคยซื้อเท่านี้ก็ต้องควักกระเป๋าอีก เท่านี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ โอ้ย ไม่รู้จะทำยังไง ก็สู้ๆต่อไปนะคะ ชาวร้านของชำ พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายลูกค้าด้วยสู้ๆกันค่ะ ในยุคแบบนี้ต้อง อดทนนะคะ อดทนมากๆนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ มาลงคลิปวิดีโอแค่นี้ละค่ะ สั่งของเพิ่มนะคะ นิดหน่อยนะคะ ขนาดนิดหน่อยก็เป็นยอด ห้าพัน กว่านะคะ ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อย สี่บาทนะคะ ของเท่านี้นะคะ เท่านี้ละค่ะเพื่อนๆ ห้าพัน หนึ่งร้อยสี่บาทนะคะ แต่ก่อนนี้ ห้าพัน นี่ซื้อได้เยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ